ตอนที่ 623 หลังจากลู่เฟยกลับวัง ก็ไปขอประทานราชโองการเรื่องแต่งงานของอ๋องหวยด้วยตนเอง ฮ่องเต้หมิงหยวนค่อนข้างแปลกใจ แค่เห็นหน้ากันเพียงครั้งเดียวก็ตกลงแล้วหรือ แต่เมื่อรู้ความจริงแล้วฮ่องเต้หมิงหยวนก็ไม่แปลกใจแล้ว ที่แท้ก็เป็นวิธีการที่พ่อค้าชอบใช้กัน ชาติกำเนิดไม่สูงส่ง ใช้เงินทองมาแทน สิ่งของที่หลงเย่วมอบให้กับลู่เฟย ลู่เฟยเลือกเพียงไม่กี่ชิ้น ที่เหลือทั้งหมดล้วนเก็บไว้ที่จวนอ๋องหวย ถึงแม้นางจะชื่นชอบสิ่งของพวกนั้น แต่ก็รู้ว่าเก็บไว้ในจวนอ๋องหวย ยังไงก็มีประโยชน์มากกว่า ฮ่องเต้หมิงหยวนสั่งให้โฉฟู่ฉู ไปเป็นพ่อสื่อคุยเรื่องสู่ขอที่ตระกูลเหลิง ในเมื่อเป็นเรื่องที่ดี โฉฟู่ฉูยินดีที่จะออกหน้าให้อยู่แล้ว แต่หลังที่เขาเจอหลงเย่วแล้ว ก็ตรงไปยังจวนจือลี่ ไปหาท่านชายสีเหลิง การพูดคุยเรื่องแต่งงานในครั้งนี้ จะต้องมีการแลกเปลี่ยนใบที่บันทึกวันเดือนปีเกิดของคู่หมั้น ท่านชายสีเหลืองเคยสืบวันเดือนปีเกิดของอ๋องหวยแต่แรกแล้ว ขอให้หมอดูวันที่ตรงกับชั่วโมงวันที่เหมาะสมกันอย่างที่สุด เขียนลงในกระดาษ ปลอมใบบันทึกวันเดือนปีเกิดที่เหมาะสมที่สุดยื่นให้กับโฉฟู่ แล้วเช่นนี้ อายุของหลงเย่ว์เขียนน้อยไป2 ปีครึ่ง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ บอกกับภายนอกว่าปีนี้หลงเย่ว์เพิ่งจะอายุ17 ปีครึ่ง เมื่อโฉฟู่กลับไปให้คนคำนวณดู โอ้พระเจ้า ช่างเหมาะสมราวกับกิ่งทองใบหยก หากทั้งสองไม่แต่งงานกัน เท่ากับเป็นการสิ้นเปลืองด้ายแดงของเหยี่ยวเหลา กราบทูลฮ่องเต้หมิงหยวนในตอนนั้นเลยทันที ฮ่องเต้หมิงหยวนมีพระราชโองการลงมา เลือกวันมงคลเลือกงามยามดีที่สุดในนี้ แล้วก็จัดงานแต่งให้แล้วเสร็จ หลังจากที่หลงเย่ว์รับราชโองการมา ก็โอบกอดหยวนชิงหลิงร้องไห้เสียงดัง ไม่ง่ายเลย ในที่สุดก็จะได้แต่งงานแล้ว หยวนชิงหลิงก็ปาดเหงื่อบนหน้าผาก ไม่ง่ายเลย ซองแดงของแม่สื่อนับว่าใกล้จะได้มาแล้ว อยู่เหวินเฮากลับมาบอกนางว่า แม่สื่อที่ถูกต้องตามธรรมเนียมของงานแต่งนี้คือโฉฟู่ พูดอีกอย่างหนึ่งคือ ต่อให้ตระกูลเหลิงจะให้ซองแดงแก่แม่สื่อ ก็เป็นการให้โฉฟู่ไม่ใช่ให้นาง หยวนชิงหลิงตกตะลึงอยู่นานมาก พอพูดขึ้นมาว่า ไม่ใช่มั้ง อยู่เหวินเฮาพูดปลอบว่า ช่างเถอะ อย่างน้อยเจ้าก็มีส่วนช่วยงานแต่งงานของเจ้าหกในครั้งนี้ ต่อไปเจ้าหกกับหลงเย่วต่างก็จะซาบซึ้งในตัวเจ้า ยังไง ตอนนี้เจ้าก็เป็นผู้สืบทอดของสำนักเหลืองหลัง ต่อไปเงินกำไรจากเซาโถจุ้ยล้วนเป็นของเจ้า เราไม่สนใจแค่นั้นหรอก หยวนชิงหลิงคิดแล้วก็ถูก จึงค่อยสบายใจขึ้นมา นางเริ่มขึ้นไปบนเขาโลกเรือนอีก หลงเย่วออกเป็นเพื่อนนาง ขยันขันแข็งอย่างมาก ทางด้านจวนอานอ๋อง อาหลูโกรธจนแทบเป็นบ้า จับตัวหยวนชิงหลิงไว้ไม่ได้ แถมเกือบสูญเสียตีเหวยหมิงไป แต่อาหลูยังถือว่าสงบนิ่ง รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ควรที่จะเดือดร้อนด้วยวิธีเดิมต่อไป นางเลือกวิธีที่ง่ายที่สุดอย่างหนึ่ง นั่นก็คือลอบฆ่า คนของจวนอานอ๋องไม่สามารถที่จะให้มาแตะต้องเรื่องนี้อยู่แล้ว ดังนั้นมีวิธีที่ดีที่สุดก็คือ จ้างมาจากภายนอก จ่ายเงินไปก็จบเรื่อง ผ่านประสบการณ์ก่อนหน้านี้มาหลายครั้ง อาหลูไม่กล้าวู่วาม ตรงไปหาหัวหน้าสำนักเหลืองหลัง จ่ายเงิน100,000ตำลึง เพื่อซื้อหัวของหยวนชิงหลิง สำนักเหลืองหลังขับไล่อาหลูออกไป แล้วก็โยนกฎระเบียบของสำนักเหลืองหลังให้นางดูหนึ่งฉบับ พร้อมกับบอกนางว่าสำนักเหลืองหลังก็มีหลักการ ใช่ว่าจะรับงานทุกอย่าง ไม่เพียงเท่านี้ ตามกฎฉุกเฉินของสำนักเหลืองหลัง ได้รีบสั่งสอนคนสองคนไปจับตาดูอาหลู สืบว่านางเป็นใครกันแน่ มีความคับแค้นอะไรกับเจ้านายน้อยของสำนักเหลืองหลัง ทำไมจะต้องฆ่านาง เรื่องนี้ถูกรายงานไปถึงท่านชายสี่ ท่านชายสี่พูดขึ้นอย่างเรียบเฉยว่า ปล่อยข่าวออกไป ใครกล้ารับงานของนาง ถือเป็นการประกาศเป็นศัตรูกับสำนักเหลืองหลัง กล้ามาจากไหน กล้ามาจัดการคนของสำนักเหลืองหลังของเขา ลูกศิษย์ที่ไม่ดีเรื่องของเขา มีเพียงเขาคนเดียวที่สามารถฆ่าได้ อาหลูคิดไม่ถึงว่าสำนักเหลืองหลังจะปฏิเสธ ยังขับไล่นางออกมา ด้วยความที่พ่ายแพ้หลายครั้งทำให้นางโกรธโมโหอย่างมาก สำนักเหลืองหลังไม่รับ งั้นก็มีคำสั่งฆ่าลงไป ในสถานะลับในการให้เงินรางวัล หากใครสามารถเอาหัวของหยวนชิงหลิงมาได้ มีเงินรางวัลให้200,000ตำลึง สามารถฆ่าหยวนชิงหลิงได้หรือไม่ นางยังไม่สนใจ แต่จะต้องทำให้นางตกใจจนไม่กล้าขึ้นไปรักษาโรคบนเขา 200,000ตำลึง เป็นสิ่งที่น่าสนใจขนาดไหน ทุกคนมากมายในยุทธภพ ที่ใช้ชีวิตภายใต้การเลียเลือดออกมา เมื่อกระทั่งงานครั้งนี้ ก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาถอนตัวออกจากยุทธภพไปใช้ชีวิตอย่างสงบ คืนวันดังกล่าวเซี่ยวหงเฉิง รีบร้อนมาหาอยู่หวนเฮา บอกว่ามีคนยื่นเงินรางวัลให้เพื่อกับการแลกฆ่าหยวนชิงหลิง คนที่นางรู้จักมากมายต่างก็หวั่นไหวแล้ว ให้เขารีบเตรียมการป้องกัน อยู่หวนเฮาระดมพลทหารในจวน กับทางด้านแม่ทัพหลอก็ได้ปรึกษากัน เพิ่มองครักษ์ลับปี่คอยปกป้องคุ้มกันหยวนชิงหลิง และช่วงนี้ห้ามไม่ให้หยวนชิงหลิงออกไปไหน หยวนชิงหลิงไม่มีทางเลือกทำได้เพียงให้ทางหยางส่งยาขึ้นไปบนเขา แต่นี่ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาในระยะยาว คำสั่งฆ่านี้ไม่ใช่ว่าหลบอยู่หลายวันแล้วจะสามารถผ่านไปได้ นางไม่มีทางที่จะไม่ออกไปไหนตลอดชีวิต และในเวลานี้ ทางด้านท่านชายสีก็มีคำสั่งฆ่าขึ้นมาอย่างแผ่วเบา หากใครสามารถจับคนที่ฆ่าพระชายารัชทายาทได้ จะมีเงินรางวัลให้200,000ตำลึง ท่านชายสีออกคำสั่งพร้อมเงินรางวัลไปอย่างไม่ปกปิดตัวตน ใช้สถานะของเจ้าสำนักเหลืองหลังโดยตรง เป่าประกาศว่าพระชายารัชทายาทหยวนชิงหลิง เป็นคนที่สำนักเหลืองหลังต้องการที่จะปกป้อง ใครแตะต้องคนนั้นต้องตาย เมื่ออยู่เหวินเฮาได้รู้ข่าว ก็เป็นเซี่ยวหงเฉิงบอกกับเขา เขาฟังอย่างตกตะลึงตาค้าง เพียงเพราะหยวนชิงหลิงคนเดียว ในยุทธภพถูกปั่นป่วนจนพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน โกลาหลอลหม่านพร้อมพึมพำพูดขึ้นว่า ความหมายของเจ้าก็คือ เจ้าหยวนถูกผู้คนมากมายจับตาดูอยู่ไม่ใช่หรือ เจ้าหยวนก็คือเงิน200,000ตำลึงที่เดินเหินได้ เซี่ยวหงเฉิงมองดูเขา พูดขึ้นอย่างล้อเลียนว่า ใช่ คิดว่าผู้คนมากมายคงไม่มีใครกล้ามีเรื่องกับสำนักเหลืองหลัง เงิน200,000ตำลึงแม้จะน่าสนใจ แต่ชีวิตก็สำคัญกว่า แต่ก็แสดงให้เห็นได้ชัดเจนว่า เหมือนเจ้าไม่มีความสามารถอะไรเลย ภรรยาของเจ้าถูกคนตามฆ่า แล้วก็ถูกคนปกป้องทันที ไม่มีอะไรให้เจ้าต้องทำเลย อยู่หวนเฮาพูดขึ้นอย่างมั่นอกมั่นใจว่า ข้าไม่ต้องทำอะไรถือเป็นเรื่องที่ดี แสดงว่าข้ายังไม่ต้องลงมือ มีคนคอยปกป้องนางมากมายขนาดนี้ ในฐานะที่เขาเป็นสามี ถือว่าเป็นความโชคดี อาหลู่คิดไม่ถึงว่าสำนักเหลืองหลังจะคุ้มกันหยุนชิงหลิง นางค่อยสงบสติ ขุ่นคิดถึงปัญหาที่อยู่เบื้องหลัง นางกับสำนักเหลืองหลังไม่ได้มีความแค้นอะไรกัน ดังนั้นสำนักเหลืองหลังไม่ได้พุ่งเป้ามาที่นาง แต่เป็นการปกป้องหยวนชิงหลิงจริงๆ งั้นหยวนชิงหลิงกับสำนักเหลืองหลังเกี่ยวข้องอะไรกัน แต่คนหนึ่งเป็นพระชายารัชทายาท คนหนึ่งเป็นกลุ่มนักฆ่าลึกลับในยุทธภพ ระหว่างพวกเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกัน อาหลูสงบสติได้ ตี่เหวยหมิงกลับสงบสติไว้ไม่ได้ เขาพ่ายแพ้มา 3-4 ครั้งแล้ว มาถึงจุดที่ไม่สามารถอดกลั้นไว้ได้อีกแล้ว เขาไปหาหมอมากมาย เพื่อถามว่าโรคเรื้อนสามารถรักษาได้ไหม แต่ไม่มีหมอสักคนพูดว่ารักษาได้ ต่างก็พูดว่าโรคเรื้อนเป็นคำสาปจากสวรรค์ เป็นโรคร้าย สวรรค์ไม่มีทางยอมให้คนรักษาได้ เมื่อตี่เหวยหมิงได้ยินเช่นนี้ ก็ไม่ได้ไปปรึกษากับอาหรู สั่งคนไปประกาศในหมู่บ้านประชาชนว่า พระชายารัชทายาทละเมิดข้อห้าม แอบขึ้นไปบนเขาโรคเรื้อน เรื่องนี้ทำให้เกิดความโกลาหลในหมู่ประชาชนโดยปริยาย โรคร้ายสองคำนี้ เป็นเหมือนหนังมารที่ทำให้คนเกรงกลัว พวกเขาโกรธเพราะความหวาดกลัว ตี่เหวยหมิงจ้างคนส่วนหนึ่ง ให้พวกเขาไปปล่อยข่าว ปลุกระดมความกลัวและความรังเกียจของผู้คนต่อไป จากนั้นก็ไปก่อเหตุวุ่นวาย ตรงหน้าประตูจวนอ๋องชู บอกว่าต้องการรู้ว่าพระชายารัชทายาทได้ขึ้นไปบนเขาโรคเรื้อนหรือไม่ อยู่เหวินเฮาสืบรู้ว่าเป็นฝีมือของตี่เหวยหมิง เริ่มไม่พูดไม่จาก่อน เพียงแค่ถามหยวนชิงหลิงว่า ได้ยินพูดถึงคำสาปที่ชั่วร้ายหรือไม่ หยวนชิงหลิงพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบนิ่งว่า เขาด่าก็ปล่อยให้เขาด่าไป ยังไงข้าก็จะขึ้นไปบนเขา อยู่เหวินเฮาดึงนางมาใกล้ แล้วก็จูบนาง พร้อมประกาศพูดขึ้นว่า ดี งั้นเรามาเล่นใหญ่กัน ตอนที่ 624 อยู่เหวินเฮาไม่ได้ทูลฮ่องเต้หมิงหยวน ในกรมการพระนครออกหนังสือเตือนหนึ่งฉบับ และใช้คนติดประกาศออกไป หนังสือเตือนฉบับนี้ บอกว่าพระชายารัชทายาทพัฒนาได้ยาตัวใหม่ สามารถรักษาโรคเรื้อนได้ ยับยั้งการแพร่กระจายของโรคเรื้อน ทำให้เป่ยถังหมดสิ้น จากการถูกทำร้ายด้วยพิษโรคเรื้อน พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ประกาศต่อประชาชนอย่างแข็งขัน ไม่ผิด พระชายารัชทายาทขึ้นไปบนเขาโรคเรื้อนแล้วจริงๆ เดิมทีประชาชนมาก่อความวุ่นวายถึงจวนฉูอ๋อง เป็นเพราะตี่เหวยหมิงสั่งคนมา แต่หารู้ไม่ว่าวันนี้ตนเองกลับติดประกาศเสียเอง บอกกล่าวแก่ชาวโลก นี่จึงไม่ใช่การคาดเดา แต่เป็นเรื่องเป็นราวจริง ผู้คนต่างก็ตื่นตระหนกกัน คนของตี่เหวยหมิงก็พูดอีกว่า พระชายารัชทายาทขึ้นไปบนเขาทุกวัน แล้วก็พาคนป่วยกลับมายังเมืองหลวง ถึงตอนนั้นเมืองหลวงก็จะเกิดโรคร้ายที่รุนแรง ประชาชนจึงเดือดร้อนยิ่งหนักกว่าเดิม นอกจากมาเรียกร้องอยู่ตรงหน้าประตูจวนอ๋องชู ยังไปหน้าประตูกรมการพระนคร แต่อยู่เหวินเฮาก็จัดการอย่างเงียบๆ ตราบใดที่ยังไม่มีความรุนแรง ก็ปล่อยให้พวกเขาเดือดร้อนไปก่อน เขาก็ยังค่อยๆส่งคนเข้าไปแทรกซึมคำพูดบางคำในหมู่ประชาชน ว่าพระชายารัชทายาทเคยรักษาผู้ป่วยโรคเรื้อนจนหายได้ เคยรักษาไท่ซางหวงให้หาย นี่เท่ากับบ่งบอกว่า ฝีมือการรักษาของพระชายารัชทายาทสูงส่ง หากพระชายารัชทายาทสามารถพัฒนายาโรคเรื้อนออกมาได้จริง งั้นต่อไปต่อให้ประชาชนติดโรคอีก ก็ไม่ต้องเป็นที่หวาดกลัว จากนั้นไม่นาน เสียงของประชาชนก็กลายเปลี่ยนเป็นสองพรรค มีคนมองในแง่ดีเห็นว่า หากรักษาโรคเรื้อนได้จริงถือเป็นเรื่องที่ดี เป็นประโยชน์แก่ราษฎร เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม มีคนมองโลกในแง่ร้าย โกรธเคืองกลัวว่าพระชายารัชทายาทจะเอาโรคร้ายลงมาด้วย ทำให้เมืองหลวงตกอยู่ในฝันร้ายอีกครั้ง เมื่อ5 ปีที่แล้ว ดังนั้นจึงยืนการที่จะต่อต้าน อยู่เหวินเฮาสั่งกำลังพลเพิ่มเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยตั้งแต่แรกแล้ว เดือดร้อนก็ปล่อยให้เดือดร้อน ต่อสู้ก็ปล่อยให้ต่อสู้ อย่าทำร้ายถึงชีวิตก็พอ เทียบกับสถานการณ์ที่สามารถควบคุมประชาชนได้ในชั่วขณะ เหล่าข้าราชการในราชสำนักค่อยเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว คนสนับสนุนมีจำนวนน้อย คนคัดค้านเป็นส่วนใหญ่ บ่นที่ว่าราชการเช้า2 วันติดต่อกันล้วนต่างพูดถึงเรื่องนี้ อยู่เหวินเฮาต่อต้านคนจำนวนมาก ด้วยคนจำนวนน้อย สูญเสียคนที่สนับสนุนไปไม่น้อย คิดว่าในฐานะที่เขาเป็นถึงองค์รัชทายาท ไม่ได้มีความคิดอย่างรอบคอบ กระทำด้วยการความเสี่ยง กระทำให้ราชวงศ์ตกอยู่ในอันตราย หยวนชิงหลิงเป็นพระชายารัชทายาท หากหยวนชิงหลิงติดโรคจะไม่เป็นการเอาโรคมาติดคนในราชวงศ์หรือ นี่เป็นการเขย่ารากฐานของประเทศ ในที่ว่าราชการกลายเปลี่ยนเป็นการทะเลาะกัน ดังสนั่นกึกก้องไปทั่ว ฮ่องเต้หมิงหยวนยังคงกระทำแบบเดินตามปกติ ในขณะที่คนอื่นเดือดร้อนทะเลาะกัน เขาแทบจะมองผนังอย่างเดียว ฟังเพียงอย่างเดียวไม่พูดไม่จา ยิ่งอยู่ก็ยิ่งมีคนเยอะ บีบบังคับให้อยู่เหวินเฮาพูดอยากจะเอายังไง ให้เขาห้ามไม่ให้หยวนชิงหลิงขึ้นไปบนเขาโรคเรื้อนอีก อีกอย่าง เมื่อนางลงมาจากเขาก็ให้แยกกักตัว ห้ามเข้าวัง ทะเลาะกันจนถึงเกือบเที่ยง ทุกคนต่างก็หิวกันอย่างมาก เมื่อท้องหิวอารมณ์ก็จนฉุนเฉียวขึ้นมา หยู่เหวินเฮาพูดออกมาว่า ข้าควบคุมอะไรนางไม่ได้แล้ว นางกับข้าได้หย่ากันแล้ว เมื่อประโยคนี้ถูกพูดออกมาก็ตื่นตระหนกกันไปทั่วทั้งที่ว่าราชการ อยู่เหวินเฮาเห็นว่าในเมื่อพูดออกมาแล้วจึงสะบัดแขนพอพูดขึ้นว่า มีปัญหาแล้วพวกเจ้าไปหานางด้วยตนเองแต่ข้าขอเตือนพวกเจ้าก่อน นางขึ้นไปบนเขาได้เกือบเดือนแล้วติดโรคหรือไม่รู้ หากพวกเจ้าไม่กลัวก็ไปหานางเลย พูดเสร็จก็เดินออกจากไป เหมือนไม่เห็นฮ่องเต้หมิงหยวนในสายตา ฮ่องเต้หมิงหยวนโกรธจัด หลังจากระบายความโกรธออกมาแล้วก็สะบัดแขนเสื้อเดินออกไป แม้แต่การปรึกษากันภายหลังก็ไม่เข้าร่วมแล้ว เป่ยถังเหมือนกำลังจะอยู่ในความโกลาหล แต่ก็ไม่เห็นมีใครยื่นออกมาควบคุมเหตุการณ์ทั้งหมด ด้วยความที่ฮ่องเต้หมิงหยวนโกรธโมโหก็ไม่สนใจอะไร พวกขุนนางไปร้องไห้อยู่ด้านนอกห้องพระอักษรเขาก็ไม่สนใจ พูดขึ้นอย่างโมโหว่าเขาไม่มีลูกชายคนนี้ คำพูดเหล่านี้ของขุนนางฟังแล้วต่างก็อกขวัญสั่นแขวน ถึงแม้องค์รัชทายาทจะกระทำเรื่องอย่างนี้ไม่สมควร แต่ก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น ฮ่องเต้พูดว่าไม่มีลูกชายคนนี้แสดงว่ามีความคิดที่จะปลดองค์รัชทายาทหรือ นางนั้นจากที่พวกขุนนางร้องไห้เดือดร้อนก็กลายเปลี่ยนเป็นพูดกล่อม พูดกล่อมด้วยความรักด้วยเหตุผล แต่ฮ่องเต้หมิงหยวนก็ไม่คลายความโกรธลงแม้แต่น้อย ถึงขั้นมีพระราชโองการไปยังจวนฉูอ๋อง ให้อยู่เหวินเฮาเอารูปแฝดสาวไปให้ไทเฮาเลี้ยงดูในวัง อีกอย่างดูฮ่องเต้หมิงหยวนจะโกรธอย่างมาก ไม่เข้าร่วมว่าราชโองการถึง2 วันติดต่อกัน ไม่พบเหล่าขุนนางเรื่องงานราชกิจล้วนให้โฉฟู่ฉูกับอ๋องชิงหลุยจัดการ ตนเองเก็บผ้าห่มที่นอนไปยังพระที่นั่งกับฮูเฟย ที่ผ่านมาขุนนางเดือดร้อนยังไงล้วนมีฮ่องเต้ผู้เฉลียวฉลาดคอยรับมืออยู่เสมอเพราะเป็นราชาของประเทศจะต้องมีสติและใจเย็น แต่ตอนนี้ฝ่าบาทเปลี่ยนไปฮ่องเต้อยู่ในอารมณ์โกรธ นี่ก็ทนไม่ไหวแล้ว เหล่าขุนนางต่างก็พากันไปขอเข้าเฝ้าที่พระที่นั่ง แต่กู้ซือมหาดเล็กที่รับผิดชอบเฝ้าอยู่พูดด้วยขึ้นสีหน้าจนใจว่า ใต้เท้าทุกท่านกลับไปเถอะ ฮ่องเต้กำลังโกรธอย่างยิ่งไม่อยากพบใครสักคน ใต้เท้าเหวยขุนนางอาวุโสที่อายุมากแล้วเป็นอาจารย์ของฮ่องเต้เป็นราชครูในราชวงศ์นี้มาพร้อมไม้ค้ำยัน เดินกระเพกไปพูดตรงหน้ากู้ซือพร้อมพูดขึ้นว่า ใต้เท้ากู้เจ้าช่วยทูลฮ่องเต้ขุนนางอาวุโสพูดทั้งน้ำตา ตอนนี้เป่ยถังเพิ่งเริ่มต้น จะปลดองค์ชายรัชทายาทไม่ได้เด็ดขาด กู้ซือถอนหายใจพร้อมพูดขึ้นว่า ราชครูเหวย นี่อากาศก็หนาวแล้ว ท่านอายุมากแล้วกลับไปเถอะ ทางด้านฮ่องเต้เมื่อสงบสติอารมณ์ได้แล้วก็จะคิดได้เอง เจ้าให้ข้าเข้าไปพบฮ่องเต้เถอะ ข้ามีเรื่องจะคุยกับฮ่องเต้มากมาย ใช่ ใต้เท้ากู้ ให้ราชครูเข้าไปเถอะ พวกเรารออยู่ด้านนอก พวกเราไม่เข้าไปแล้ว ให้เขาไปคุยกับฮ่องเต้ ขุนนางคนอื่นต่างก็ช่วยพูดกล่อมกู้ซือ กู้ซือไม่มีทางเลือกและไม่กล้าขัดขืนเขา ยังไงเขาก็เป็นอาจารย์ของฮ่องเต้ ฮ่องเต้เองยังไม่กล้าขัดขืน แต่ทางฮ่องเต้ก็ได้มีคำสั่งไว้แล้ว ว่าไม่พบใครทั้งนั้น ด้วยความจนใจเขาพูดขึ้นว่า ท่านรอสักครู่ ให้ข้าเข้าไปทูลก่อน รบกวนใต้เท้ากู้แล้ว ราชครูเหวยพูดขึ้น เห็นกู้ซือเข้าไป ราชครูเหวยถูกประคองมาพักอยู่อีกด้าน เขาหายใจหอบ ยื่นยาเข้าปากอย่างสั่นเทา ใช้น้ำลายกลืนลงไป หลับตา ถอนหายใจบางเบาพร้อมพูดขึ้นว่า จะปลดองค์ชายรัชทายาทไม่ได้ หากปลดองค์ชายรัชทายาทจะต้องเกิดเรื่องวุ่นวายแน่ ฮ่องเต้หมิงหยวนมายังพระที่นั่งวันที่สอง มีชีวิตอยู่สุขสบายมาก เขาไม่ต้องตื่นแต่เช้าตั้งแต่5 นาฬิกา สามารถนอนจนแดดส่องก้น เป็นความสุขที่ไม่เคยมีมากี่ปีแล้ว อีกอย่าง ในวันวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรเลย เดินเล่นอยู่ในลานเป็นเพื่อนฮู่เฟย นั่งอยู่ในศาลาฟังนางพูดถึงเรื่องสนุกตามชายแดน น้ำเสียงในการพูดจาของฮู่เฟยน่าขำมาก และชอบทำหน้าผี หยอกล้อทำให้เขามีความสุขอย่างมาก เห็นกู้ซือเดินมาอย่างเร่งรีบ เขาก็ชักสีหน้าลงทันที พร้อมพูดขึ้นว่า อยากจะมีวันที่สงบสุขสักวันก็ไม่ได้ ฮู่เฟยหัวเราะ ลูบท้องโตพร้อมพูดขึ้นว่า ฮ่องเต้ เวลาว่างของท่านเป็นเวลาที่ขโมยมา ท่านว่าท่านจะไม่ยุ่งเรื่องราชกิจได้จริงหรือ หมดสนุก ฮ่องเต้หมิงหยวนเงยตาขึ้น มองดูกู้ซือเดินมาอย่างเร่งรีบ กู้ซือคุกเข่าลงข้างหนึ่ง แล้วพูดขึ้นว่า ฮ่องเต้ ราชครูเหวยรอเข้าเฝ้าอยู่ด้านนอก ฮ่องเต้หมิงหยวนได้ฟัง หัวก็โตขึ้นมาทันที พร้อมพูดขึ้นว่า ท่านอาจารย์มาทำไม เขาอายุมากขนาดนี้แล้ว จะมาลำบากทำไม จริงๆเลย กู้ซือพูดขึ้นว่า กระหม่อมพูดกล่อมเขาแล้ว แต่เขาบอกว่าจะต้องเจอท่านให้ได้ ฮ่องเต้หมิงหยวนไม่กล้าที่จะละเลยเขา แต่หากเรียกเขาเข้ามา จะต้องพูดบ่นเป็นครึ่งวันไม่จบไม่สิ้น ตอนนี้ราชครูอายุมากแล้ว ยิ่งอยู่ก็ยิ่งวุ่นวาย เรื่องก่อนพูดถึงเรื่องสถานฟูโหยวในวัง ก็พูดตั้ง3 ชั่วโมง ยังไม่มีวี่แววที่จะหยุด ตอนนี้ก็มาเพื่อเรื่องขององค์ชายรัชทายาท สำหรับเขาแล้ว ถือเป็นเรื่องฟ้าถล่มดินสลาย จะต้องพูด3 วัน 3 คืนแน่ ฮ่องเต้หมิงหยวนหัวโตอย่างมากจริงๆ ยกมือขึ้นอย่างหมดแรง พร้อมพูดขึ้นว่า ช่างเถอะ เชิญเขาเข้ามา
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการสมัครสมาชิก กด Super Thanks และพร้อมเพย์ได้นะครับ ขอบคุณครับ